สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลวันนี้ก็มาหาแม่สวย แม่สวยไทยนิยมความสวยสกลนครนะคะ
กำลังจะกินตำมะหุ่ง
โอ้ยแม่กำลังจะทำอะไรเนาะนี่
ส้มตำจ้ะ
โอ้ยเป็นตาแสบเลยลูกกินน้ำในเด้อ
จ้า
ข้าวเที่ยงนี่หนึ่ง
มา
ข้าวเที่ยงหรือข้าวเช้า
มาย้ำใดกัน มาย้ำใดก็กิน
มาย่ำใดก็ได้กินตลอดจะมันลาบปากอีหลีเนาะ
จ้า
แต่ว่ากินน้ำอะไรจักเทื่อ
เพชรหลาย
เพชรหลายนะพี่น้องเด้อ
เอามานี่มานี่จะทำนะ
สวัสดีค่ะเอฟซีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแม่
เอากินเพชรว่าได้กินแกงปลาหุ้ง
โอ้อันนี้แม่ให้นางเลยผัดบอก
พัดกินได้กินได้ไม่เขา
โอ้ผัดอันนี้ไอ้ไก่
ได้กินได้พวกนี้กินได้
ตอนนี้รู้สึกว่าถนนผ้าคามมีขายของแล้วเนาะแม่
จ้า
อืม มีทั้งสีสันโอ้ย ตามเด็กหน่อยนะเด้อ
ตำเล็กหน่อย
แม่บอกว่า กินอะไรไม่ได้นะ กินส้มตำไม่ได้กินแกงหน่อหุ่งกันด้วยพี่
กินส้มตำไม่ได้กินแกงมะฮุ่งไปกินแกงมะฮุ่ง
อันนี้ตำกี่ครั้งถึงจะหมดเนี่ยเยอะ
ฮะ
อันนี้ตำกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
เอาเพื่อนไปไว้กัน
ตำแล้วหรอวันนี้
แต่กำลังจะตำจ้ะ
เป็นตะเพชรแต่แม่
ก็เพียงดอกมาแม่จะตำก็เรียกอันนี้ใส่หน่อยแบบนี้มันเบิด
มาเด้อมายัวยัวน้ำกันพี่น้อง มาแม่ส่งเอาอุปกรณ์ใส่
มาเอาเอาเอามา
มันแหลกไประบอมันแหลกไปมันมันละเอียดไปมันไม่อร่อยเนี่ย
จ้า จ้า
โอ้มีผัดหน่อใหม่น้ำเด้อซี่ มีผัดหน่อไม้ด้วยแม่สวยทำอะไรอ่ะแล้วนี้ทำอะไรแม่เอาไว้พ่อบอก
จ้า
โอ้มีไว้พ่อด้วยนะคะ
เก็บไว้ให้พ่อจ้า
ชุดแม่ทำไมสวยจังเลย
จ้า
แม่สวยทุกวันเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ
อันนี้ยังไม่สวยเลยค่ะปากยังไม่แดงเลย
อุ้ยในกล้องยายงามงามเด้อแม่
เนี่ยเดิน เดินทางไปอำเภอวานอนเพิ่งมาเครื่องมาใส่เบอร์สว่าง
เหรอไปทำอะไรคะ
ไปไปนอนกับลูกชาย
อืม
ไปนอนกับลูกชายเพิ่งมาจ้ะ
เหรอ
สมร ชาแนลบอกว่ากินกี่วันถึงจะหมดกินวันเดียวหมดเลย
อ๋อเหรอ
จ้ะ กินเยอะเป็นคนกินเยอะ เดี๋ยวส้มตำแซ่บๆให้กิน ย่านบะอิ่มเราก็ได้ซื้อมะเขือเทศมาแหละเมื่อกี้
นู่นมีผัดหน่อไม้มีไก่ย่างนะคะอ้าวแล้วไปไหนอีกอ่ะเทลงอีกแล้ว
อ๋อลืม ย่านบะอิ่ม
แม่สวยพาแซบเด้อค่ะคกนี้นะคะแม่สวยพาแซบ
เอิบเลย
ลืม
อ้าว
เออหมกน้ำ
หมักหน้ามาน้ำบักเอิกพร้อม
บักนาวพ่อบอกแม่
พ่อ
บักนาวสองหน่วยไหน
หมักหน้าเนี่ย แต่ยังไม่เห็นหมักหน้าจังหน่อย
บักนาวสองหน่วยนะ
มาเอิกในใส่บกไว้ดอกไปเก็บไว้
มีไข่ต้มพร้อมแม่นบอก
แล้วมีไข่ต้มน้ำค่ะ
โอ
ไข่ต้มนี่เด้
้
ไข่ต้ม
ทรงผมนี่สวยตลอดกาลเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บักเอิกมีกระสมใช่ไหมครับ
สมสม
เพิ่นใส่ชุดเพิ่นว่าเด็กหน่อยซ้ำสาวซ้ำหน่อยสิบห้าสิบหกเลยเนาะชุดเพิ่นก็ได้
เอาเอา ใส่เลยผงจั่ว ผมสวย
ตอนนี้ขายดีไหมคะแม่
ขายดีจ้าขายดีเหมือนเดิม
ขายดีเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีพี่โคแต่มาเมื่อกี้ถนนเขาผ้าคามเยอะเลยนะคะ
คนเยอะ
เอฟ ซี เดี๋ยวยายจะพาไปเดินถนนผ้าคามให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไป
โอเคเดี๋ยวแม่จะแม่จะเป็นคนพาแนะนำเดินดูชมร้านนะคะแม่จะพาชมร้านร้านแต่ละร้านที่เขาวางอยู่ตามถนนนะคะ
อ๋อ
ปีที่แล้วปีนั้นน่ะแม่จำได้ไหมที่เสือพาไปมาทำคลิปนั้นห้าหมื่นหกหมื่นวิ่งอยู่ถนนผ้าคามใช่ค่ะยังวิ่งอยู่ตลอดเลยนะแม่มีคนเข้าไปดูไง
ใช่ไหม อ่า
เออพีมนี้พี่โคเนาะตอนนี้เขาวางขายแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะให้แม่พากินข้าวพี่แม่สวยพาแซบก่อนนะคะนี่ ไทยนิยมคามสวย นะคะไทยนิยมคามสวยเบอร์โทรแม่
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
อ้าวอีกเลย
ศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะ
โทรติดต่อได้นะคะเดี๋ยวยายจะพาไปเลาะดูผ้าในร้านแม่แล้วก็ค่อยพาแซบนะคะไปดูผ้าต่อนะเลยนะจะเอาสำเร็จที่ตัดเสร็จแล้วก็มีนะคะโอ้โหอันนี้ทำไมอลังการไปเดินแบบที่ไหนเนาะนี่
โทรมาเลย จะไปรอไปรอดูห้าง
นี่นะคะใครจะสั่งก็สั่งได้นะซื้อได้นะคะ ของแม่สวยสวยทุกชุดเลยนะคะ ผ้า ผ้าครามนะคะนี่ ผ้ามัดหมี่ครามอุ้ยอันนี้ทำไมสวยจังสีม่วงนี่เนาะแม่สีม่วงสวยจังเลย อือหือต้องคนสูงๆนะคะใส่สวยมากแม่เขาออกแบบเองนะคะ นี่นะคะไทยนิยมคำ สวยแม่สวยสกลนครนะคะนี่ชื่อร้านนะคะ นี่นะคะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ เบอร์โทรก็อยู่ตามนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะใครอยากสั่งสั่งได้นะคะเนี่ยแคปไว้เลยนะคะเบอร์โทรนะคะใครอยากได้ผ้าแม่สวยนะคะก็โทรมาหาแม่สวยในเบอร์นี้เลยนะคะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครเด้อพี่น้อง วันนั้นคุณลุงก็มาขอให้ เอฟ ซี อยู่นะคะ นี่นะคะ สวยทุกชุดนะคะออกใหม่ทุกแบบเลยนะคะ โอ้ยมันนี่ยายสมรสิใส่ชุดใดเนาะโชว์ให้ เอฟ ซี ดูอีกเนาะนี่เนาะ โอ้ยสวยหลายเด้อพี่น้อง สวยสวยสวยนะคะ เอฟ ซี สวยทุกชุดเลยนะคะ ร้านใหญ่มากนะคะ มีหลายแบบมีมีเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ มีเสื้อเหมือนคุณลุงใส่ก็มีนะคะ อันนี้เป็นกางเกงอันนี้เป็นกระโปรงนะคะเป็นกระโปรงอันนี้ก็สวยมากนะคะ สวยทุกแบบเลยนะคะ เอฟ ซี ใครอยากได้แบบไหนก็สั่งแม่สวยได้นะสีชมพูนี่ก็สวยนะคะ สวยทุกแบบมีรองเท้ามีกระเป๋านะคะ เอฟ ซี นะคะกระเป๋าสวยทุกใบนะคะ กระเป๋างามๆนะคะ ทุกแบบเลยนะคะนี่ ไทยนิยมความสวยนะคะ ไปกินแซบกับแม่สวยสกลนครนะคะ เอฟ ซี นะคะ แม่สวยพาแซบ สวยทุกแบบเลย เอฟ ซี ใครจะเอาผ้าก็เอาได้นะ ใครจะสั่งเอาผ้าไปตัดเองก็ได้นะคะ เบอร์โทรก็อยู่ในนี้ ก็ให้กดไลค์กด เอาเองแล้วก็โทรหาแม่สวยแม่สวยก็จะส่งให้โดยตรงเลยนะคะ ใครอยากได้ก็ โทรมาเบอร์แม่สวยเลยนะคะ อุ้ยอันนี้ก็สวยนะคะ ผ้าไหมนะเนี่ย เป็นสโลงนะคะ เอฟ ซี เป็นสโลงผ้าไหมนี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ออกแบบน่ารักน่ารักนะคะ สวยมาก เป็นผ้าไหมเนาะ ผ้าไหมนะคะ คงหลายพันนี้นะคะ โอ้โห สวยทุกแบบ อันนี้ก็สวยนะคะ เอฟ ซี นี่ ลายนี้ก็สวยไม่ใช่เบ้านะคะ โอ้ยวันนี้ถนนผ้าคามเขาเริ่มขายแล้วนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ ไทยนิยมความสวยนะคะ อือหือ สวยทุกแบบสวยทุกชุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไทยนิยมความสวยนะคะ